ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับเราจะมา ติดตามชมการเล่นเกมครับ pubg ครับ ในวันหยุดนะครับ ของ Iron Man หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเก้า โอ้ เก้าเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ครับ เราอยู่ใน map อะไรนะ map ในด่านที่พิเศษครับ ตอนนี้กำลังเข้าครับ ขอยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ กดติดตาม Subscribe และกดติดตามนะครับ
I got the triple elimination medal.
กิจกรรมดีๆนะครับ ในการเล่นเกมในวันหยุดในวันนี้นะครับ มาดูกันครับว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้เป็นการลงแรงนะครับ เน็ตค่อนข้างที่จะเสถียรมากครับวันนี้ โอ้โหทีมเรามีหลายประเทศครับ มีไทย มีเวียดนาม มีฝรั่งเศสนะครับ ส่วน Iron Man เก้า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  หนึ่ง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  อยู่หมายเลขสามครับผม ติดตามชมครับ พี่น้อง สวัสดีครับ โดดครับ โดดครับ ให้เพื่อนโดด ให้เพื่อนโดด โดดลงไปที่ไหน ติดตามดูนะครับ โดดลงมาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห คนคนคน ค่อนข้างที่จะลงเยอะเหมือนกันครับ วิ่งไปแล้วได้ปืนลูกซอง ปืนลูกซองโหคนเสียงคนครับ ลงเยอะเหมือนกันครับ สวมหมวกครับ โอ้โห เท้า เท้าวิ่งอย่างรุนแรงครับ มีไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนครับ ในเมืองนี้ โอ้โห โดดลงมาครับ ยิงดอกแรกครับ โอ้โห ยิงมั่วจริงๆครับ โอ้โห หนึ่งดอก โอ้ สองดอก โดนสามดอก โดนดอกสามครับพี่น้อง โอ้โห จัดไปครับ สวยมากครับ เติมลูกซองครับ วางก่อนนะครับ ระวังอันตรายไม่มีครับ เกาะแค่เกาะหนึ่งครับ แต่ไม่สนครับ ออกไปล่ามันครับ ยิงครับ ดอกเดียว เอ้ย ดอกสองดอก สามมา โอ้โห เข้าเป้าครับ กลางหัวพอดี สุดยอดนะครับ วันนี้คมสันไม่ได้เล่นด้วยนะครับ คมสันติดภารกิจ แต่ว่าเน็ตค่อนข้างที่จะเสถียรพอตัวเหมือนกันนะครับ ขึ้นไปครับ เจอไหมครับ เรียบร้อย เวลายิงนะครับ เทคนิคครับ ต้องส่องกล้องครับ ถึงจะแม่นครับ ถ้ายิงแบบนี้อาจจะคลาดเคลื่อนได้ครับ เปลี่ยนปืนครับ ได้ปืนแล้ว ปืนอะไรก็ไม่รู้ครับ ไม่สนใจครับ ขอแค่มีปืนยิงอย่างเดียวครับ ในการปั๊มเลือด ปั๊มเลือดซะหน่อยนะครับ สู้ต่อไปครับ ปั๊มเลือดเสร็จเป็นไงครับ เพื่อนยังวิ่งวนอยู่นะครับ โอ้โห เบอร์สอง เบอร์สอง โอ้ เท้า เท้า ขวามือ ขวามือ ยิงไหมครับ โดดเข้ามาครับ ดีเช็คครับ โอ้โห ได้ยินเสียงปืนซ้าย โดดไปช่วยเพื่อน ปรากฏว่าเพื่อนยิงไปแล้วครับ อือหือ เสียงเท้ายังมีครับ เสียงเท้ายังมีครับ โอ้โห เสียงเท้าเพื่อน อือหือ ใครยิงครับ มาดูนะครับว่าแมตช์นี้จะได้ที่หนึ่งไหม อันนี้ลงแรงครับโอ้โหเลือดกระจุยครับ ได้หมดแล้วยังมองไม่เห็นครับว่าใครยิงโอ้โหซ้ายยิงโอ้โหแม่นจริงครับฮึ ลูกซองลูกซอง อยู่ไหนเอ่ยตึกโอ้โหวัด เลือด เหลืออยู่นิดเดียวครับ ปั๊มไหมครับปั๊มไหมปั๊มครับปั๊มก่อนนะครับไอรอนแมนต้องปั๊มเลือดครับ สุดยอดจริงๆเน็ตค่อนข้างที่จะเสถียรนะครับเสถียรมากครับ เหมาะสำหรับในการพักผ่อนในวันหยุดนะครับผม ช่วงนี้ปั๊มเลือดกันนะครับ
Awesome. Please recall me.
โอ้เพื่อนตายไปครับเบอร์ไหนครับเบอร์สี่ครับโอ้โห เดี๋ยวครับปั๊บหนึ่งครับ
Got it.
รอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวปั๊มให้ครับเดี๋ยวไปชุบชีวิตให้ครับไม่ต้องห่วงครับ ไอรอนแมนวิ่งมาแล้วครับ วิ่งไปช่วยเพื่อนยังไม่คิดชีวิต โอ้เสียงปืนยังดังต่อครับเหมือนกับไทยรบกับเวียดนามหรือเออไทยรบกับเขมรยังไงงั้นฮะ โอ้โห
I'm recalling a teammate.
เบอร์สอง ค่าอย่างดูเดือดครับสอง คิว
Thanks.
ช่วยเพื่อนเรียบร้อยแล้วอ้าวเบอร์หนึ่งครับโอ้โห
Help!
แป๊บเดียวครับทีมเรา ค่อนข้างที่จะบุกหนักครับ แต่เบอร์สามเนี่ยช่วยเพื่อนได้ป่ะครับเบอร์สามเนี่ยวิ่งวิ่งเก็บของอย่างเดียวครับ
Please recall me.
อืมได้ของแล้วได้ของแล้วยังไงต่อครับโอ้ยิงมั่วครับ ยิงประตูครับไม่รู้จะยิงอะไรก็ไม่รู้ครับเบอร์สาม เบอร์ผมเองครับ แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเก็บอาวุธปืนให้ เยอะๆก่อนครับเดี๋ยวเราออกไปสู้ครั้งเดียว ลงแรงนะครับอันนี้จัดเป็นแบบนะครับ อือหือเบอร์สอง ค่าติดต่อกันอย่างต่อเนื่อง สุดยอดจริงกระโดดไปแล้วครับ เบอร์สามนี่ไม่สนใจอะไรครับวิ่งชนอย่างเดียวครับ เปลี่ยนปืนไหมโอ้เปลี่ยนปืนครับนิดนึง ปืนนี้เขาถนัดคือ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับหาไม่เจอครับ เอ็ม โฟร์ ยิง มั่วอีกแล้วครับโอ้โหไม่รู้จะยิงอะไรครับ
Please recall me.
ควันครับควันเข้าไปไหมไปช่วยเพื่อนไหมครับ ไม่ช่วยครับ โดดไม่ข้ามอีก ตาล่อนไป ได้ยินเสียงเท้าครับโอ้นั่นไงครับโอ้โหหลอยหลังอันนี้เขาเรียกว่าหลอยหลังครับ ชอบเหลือเกินครับทีเผลอครับ วิ่งอ้อมวิ่งอ้อมเมืองครับเพื่อจะไปช่วยเพื่อนครับเพื่อจะไปช่วยเบอร์หนึ่งครับ โอ้โหยิงมั่วครับยิงมั่วอีกแล้วฉายาเขาเบอร์สามครับยิงมั่วจริงๆ แต่เขาเป็นตัวเดอะแบกนะครับไม่ตายง่ายๆครับ วันนี้เน็ตค่อนข้างที่จะเสถียรครับ เพื่อนเหรอเพื่อนหรือศัตรูโอ้เพื่อนครับ ไปครับวิ่งไปครับวิ่งไป น่าจะวิ่งไปช่วยเพื่อนนะครับตอนนี้เบอร์สาม เสียงปืนครับยัง ดังอย่างต่อเนื่องครับ สนใจติดตามกดไลค์ Subscribe ในช่อง YouTube ได้นะครับโอ้โหยิงครับตรงนี้ยิงไม่โดนโดนครับโดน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  ยังไงฮะยังไงฮะ มีคนลง ซ้ำอืมเพื่อนเอาไปกินเรียบร้อยช่วยเพื่อนไหม
I'm recalling a teammate.
โอ้โห ครับเขามีจิตใจที่ กว้างขวางจริงๆครับช่วยเพื่อนเบอร์หนึ่งครับ
Thanks.
เบอร์หนึ่ง แต่ได้ยินเสียงครับได้ยินเสียงครับ เดี๋ยวเก็บอาวุธปืนก่อน ยังเพื่อนอีกยังเพื่อนอีก โอ้โหปืนยังดิ่งโอ้ยยินเสียงน้ำครับเหมือนจะขึ้นมาจากน้ำนะครับได้ยินเสียง ไม่เหลือครับสับพวกนี้ไม่เหลือครับ
Help!
ไม่โดนฮะ ยิง โอ้โหโอ้โหกลางหัวครับเต็มเป้าครับเบอร์สามแม่นจริงๆฆ่าไปแล้วครับแปดคิว สุดยอดจริงๆครับโอ้เห็นแวบๆครับไกลๆครับวิ่งอยู่ครับเดี๋ยว ขอเก็บอาวุธปืนก่อน
Please recall me.
ยิงครับยิงมั่วจริงๆครับยิงโดนไม่โดนไม่โดนครับไม่โดนไม่โดน ยิงซ้ำอีกไม่โดนดีครับปืนสั่นครับ
Awesome.
เขาไม่เคยกลัวนะครับเขาวิ่งเข้าอย่างเดียวครับ
I'm recalling a teammate.
เพื่อน โอ้โห เข้ากลางหัวเลยครับ
Thanks.
อืมเพื่อนชุบชีวิตเพื่อนอีกแล้วครับ ยังไปต่อครับไปเก็บของครับ ตีที่ตายต้องเก็บของสะสมของหน่อย ได้ยินเสียงครับ เปลี่ยนปืนไหมเปลี่ยนนะโห เขาเล่น scope สองนะครับเบอร์สามเนี่ยไอรอนแมนเนี่ยเล่น scope สองครับ scope อื่นไม่แม่นครับ scope สองนี่แม่นจริงๆนะครับ ไปต่อครับ เหลืออยู่สี่สิบเอ็ดตี้ฮะ กับทีมเขาเหลือครบครับ ยังไงครับตอนนี้เขาวิ่งหาอะไรก็ไม่รู้ออกจะแปลรถครับ ดูแมปยังอยู่ในวง นอกจากเขาจะยิงเก่งเขายังขับรถชนเก่งด้วยครับ ตาย ตาย โอ้โห อะไรซึ่งความปราณีจริงๆครับเบอร์สามไอรอนแมน เขายิงอะไรครับตรงนั้นฮะ เหมือนเขาจะเห็นคนนะฮะ โอ้คนจริงๆด้วยครับ ยังไม่โดนฮะ โอ้โหตายไหมตายไหมครับเราน่ะจะตายไหมครับ ระเบิด ไฟเขียวไปเลย อืมมีอยู่ข้างหลังแต่ไม่ดูข้างหลังครับ ตายเรียบร้อย เก็บปืนครับกับกระสุนครับ อือหือ ได้รถ รถ รถ ได้รถครับ ได้รถ เพื่อนขับรถไปแล้ว โอ้โห เสียงปืนครับ ตอนนี้ขับรถเข้าวงแล้วนะครับ อือหือขับรถชน ขับรถชนคอนเทนเนอร์ครับ นี่ก็ยังเสถียรนะครับ ต้องขอบคุณครับคมสันครับ ที่อนุเอื้อเฟื้อการไฟฟ้าให้เรา speed อย่างรวดเร็วครับโอ้ยิงนะฮะ โอ้โหรอยิงครับ โอ้โห เต็มเป้าครับ ซ้ำเรียกซ้ำเรียบร้อยครับ เก็บงานครับ แบบนี้เขาเรียกว่าเก็บงานครับ อือหือ ไอรอนแมน โอ้ได้ปืน เอ็ม โฟร์ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เขายืนดูเพื่อนยิงคนอื่นครับ จิตใจเขาทำด้วยอะไรครับ อ๋อ เขาเติมเลือดตัวเองอยู่ โอ้ ตีเยอะมากเลยครับ สี่ห้าตีครับ โอ้โห โดนครับ กระสุนสาดจนหมดไม่โดนครับ โอ้โห ต้องหมดแม็กครับ โอ้มีใครเคาะครับ สุดยอด ไอรอนแมนครับ ฆ่าไปแล้ว สิบสอง ครับ เก็บงาน รวดเดียว สามตีครับ เก็บหมดเลยครับ ไอรอนแมน เก้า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  หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ โอ้โห ใจเย็นมากครับ เก็บของครับ เก็บของไว้ก็เขี่ยของออกครับ กินน้ำเติมเลือด โอ้เพื่อนมารอแล้วครับ ต้องขับรถนะครับ เพราะว่า วงบีบแล้ว วงบีบแล้วครับ วงบีบ วงบีบ ขึ้นรถครับ อือหือ อือหือ โอ้โห ยังอยู่นอกวงนะครับตอนนี้ อืม ยังยิงกันอยู่ครับ แต่ว่าเราต้องเข้าวงนะครับ ขับรถเข้าวงครับ โอ้โห ยิงกันอยู่ โอ้โห ไอรอนแมนเก็บตีแล้วครับ สิบห้าตีเรียบร้อยครับ เลือดเย็นจริงๆ ยอดครับ สุดยอดจริงๆครับ อือหือ ตอนนี้ ใครเป็นคนขับครับ โอ้ ไอรอนแมนเป็นคนขับนะครับ ตอนนี้ครับ โอ้โห เน็ตเสถียรมากเลยครับ ต้องขอบคุณคุณครูคมสันครับ ขอบคุณคมสันครับ ที่เอื้อเฟื้อเน็ต Wi-Fi speed แรงอย่างนี้ครับ โอ้โห โอ้โห ไอรอนแมนยังไม่ได้ขับครับ อ้าว กระโดดตายแล้วครับทีนี้ โอ้โห ต้องถอยครับ ถอยไปช่วยเพื่อนกันนะครับ อืม ปั๊มครับ ปั๊มเลือดครับตอนนี้ เหลืออยู่ สิบเก้า ตี้ครับ ไอรอนแมนฆ่าไปแล้ว สิบห้า ตี้ ก็ถือว่ามาตรฐานเขาอยู่ อยู่ประมาณ ยี่สิบ อัพนะครับ ทีนี้ไอรอนแมนคนขับครับ อืม เบอร์หนึ่งยังเติมเลือดอยู่นะครับ ไม่รู้กระโดดลงไปทำไมครับเมื่อกี้ สงสัยน่าจะไปหาเห็ดนะครับ ไอรอนแมนคนขับเองครับ คนนี้ขับก็จะขับแบบชำนาญหน่อยครับ ไอรอนแมน โอ้โห อะไรครับเมื่อกี้ เอาเน็ตไม่เสถียรครับ โอ้โห ชมอยู่นิดเดียวครับ ชมอยู่ยกๆครับ เน็ตคมสันไม่เสถียรครับ โอ้โห เน็ตตอนนี้เริ่มกากครับ โอ้ เน็ตไม่เสถียรครับพี่น้องครับ อือหือ ยังไงครับ เน็ตไม่เสถียรดูครับ ดูรถวิ่งถอยไปถอยมานะครับ โอ้ Wi-Fi ขึ้นเครื่องหมายตกใจครับ แบบนี้เป็นไงครับ โอ้ เน็ตคมสันครับ เน็ตคมสันว่ายังไงครับ เน็ตคมสันครับ แต่รถยังไปต่อได้นะครับ เน็ตคมสันว่าไงครับ ไม่จ่ายค่าเน็ตหรือเปล่าครับ ตอนนี้ไม่เข้าใจจริงๆครับ มาตัดอะไรตอนนี้ครับ เน็ตคมสันขึ้นบอกว่าไม่เสถียรครับ ขึ้นเครื่องหมายตกใจครับ ยังไงครับ โอ้ รถสายไปสายมาครับ โอ้โห เป็นยังไงครับ โอ้โห อ้าว หลุดครับ เน็ตไม่เสถียรหลุดออกมาครับ เกิดอะไรขึ้นครับทีนี้ โอ้โห โทษใครไม่ได้ครับ ต้องโทษคมสันอย่างเดียวครับ โอ้โหครับ ตัดเข้ามาครับ พี่น้อง โอ้โห ตัดเข้ามาดูสิครับ โอ้โห เทพตายครับ ตายเพราะเน็ตไม่ดีครับ ตายวงครับ มาที่เพื่อนเลยครับทีนี้ ดูสิครับความหวังอยู่ที่เพื่อนครับ ถึงแม้เราตายครับ แต่เพื่อนเรายังปฏิบัติงานต่ออยู่นะครับ อือเน็ต โอ้โหเรียบร้อยครับ เน็ตคมสัน
Good luck, mates.
เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่จ่ายค่าเน็ตแน่ๆครับ อือสุดยอดสุดยอดแบบว่า ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดครับ ชมอยู่ดีๆครับ ต้นเกมครับ บอกว่าเน็ตแรงมากครับ โอ้โห ท้ายเกมครับ แบบนี้โอ้โห เสียหายอย่างหนักครับ แต่ก็มาลุ้นครับว่า ทีมเราจะชนะเป็นที่หนึ่งไหม ดูลักษณะท่าทางก็ ก็น่าจะติดหนึ่งในสองนะครับ มาลุ้นดูครับ วิ่งแล้วเบอร์สี่วิ่งครับ เบอร์สี่วิ่งครับ เบอร์สี่วิ่งมาอย่างเดียว ตอนนี้ยังไม่มีคนครับ เข้าวงมาเรียบร้อยครับ เก็บตี้ครับ เก็บ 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 อือหือ อือหือ เน็ตครับ เน็ต เน็ตอย่างเดียวครับ อินเทอร์เน็ตครับ โทษใครไม่ได้เลยครับ โทษอินเทอร์เน็ตคมสันอย่างเดียวครับ ตอนนี้ ไม่รู้จะพูดคำไหนดีครับ โอ้ได้ยินเสียงปืนครับ พาเพื่อนไปด้วย ขึ้นไปครับ ต้องบุกครับ ต้องบุกตรงนี้ครับ เราบุกเรามีโอกาสชนะครับ เพราะว่าเราเก็บ ตี้มาเยอะเหมือนกันครับ เบอร์สี่ฆ่าไปห้าคน อื้อหือเรียบร้อยแล้ว ตลบหลังครับ ซ้าย ซ้าย วนซ้ายครับ วนซ้ายไหมเบอร์สี่วนซ้ายไหม ขวา มีไหมฮะ มันจะมีครับเสียงในบ้านในบ้านในบ้าน ในบ้าน ระเบิดเขียวเลยเพื่อน ระเบิดเขียว โอ้โหเบอร์สองเข้าไปซ้ำครับ โอ้โหเล่นเป็นทีมดีมากเลยครับขาดเบอร์สามครับขาดเทพครับ ไม่ได้ตายเพราะอะไรครับตายเพราะเน็ตคมสันครับโอ้โหเน็ตคมสันไม่ work ครับ พลาดนะครับพลาดครับเน็ตคมสันนี่พลาดอย่างรุนแรงมากเลยนะครับ อือหือ มาดูครับไม่เป็นไรครับเรายังเหลืออยู่ครับยังไงถ้าทีมเราชนะเราก็ยังมีแต้มกลับบ้านครับ ไม่เหลือแล้วฮะยืนอย่างนั้นนะฮะ โอ้โหเบอร์สี่ครับสิบแล้วครับ
Awesome.
แต่ไอรอนแมนเนี่ยค่าสิบห้านะครับถ้ายังรอดมาหนึ่งถ้ารอดมาได้เนี่ยน่าจะยี่สิบอัพนะครับ เคาะครับเคาะเคาะนอกวงครับนอกวง เก็บครับเหลือตีเดียวครับ เหลือตีเดียวโอ้โหขับรถลงน้ำไปเล่นนะครับเย็นสบายครับเขาบอกว่าไม่รีบครับเหลือหนึ่งตีให้เพื่อนจัดการครับ เพื่อนเคาะแล้วครับโอ้โห สุดยอด
Victory belongs to us.
ไอรอนแมนครับ
Awesome.
อือหือยังกลับมาได้ครับสิบห้าคิว
Victory belongs to us.
ลำดับที่หนึ่งครับสุดยอดครับเจอกันใน สนามใหม่นะครับกดติดตามามกดไลค์ Subscribe ให้กำลังใจด้วยนะครับ โอ้โหพลาดนิดเดียวครับเพราะเน็ตคมสันครับไม่งั้นไอรอนแมนมีส่วนร่วมได้ที่หนึ่งแน่นอนครับครับ สวัสดีครับผม